คุณนะครับ
พี่ ว่างปะมีคนก็อยากเห็นนะ <laughs> มีคนก็อยากเห็นน่ะ
ฮะ อะไรอ่ะ
เขาทำอ้าบอยบอยบอยไอเนี่ยมีคนเอ
<laughs>
เอมีคนแบบ ไอเนี่ย เฮ้ย
ขอบคุณนะครับขอบคุณกำลังใจนะครับสำหรับพี่น้องมอบรางวัลให้นะครับ
มีคนก็ อยากเห็น
ยังไงก็ขยันไว้ใจลิเกนะครับ
ออดออด เขาหาทำหาปอเปี๊ยะอยู่ ปอเปี๊ยะ ไอ้ทีนี้เรียกปอเปี๊ยะน้ำจิ้มบ๊วยแล้วปอเปี๊ยะอยู่นี่ครับ โอ้ โอ้ย
เราจะจะเอาออกให้เนี่ย เราจะเอาออกให้เนี่ย
เอ๊ะตุ้ยหนุ่ย นี่อยู่นี่
สวัสดีครับ
เขาเมื่อกี้แฟนคลับพี่พี่พี่เตพี่นิวอะไรพวกนี้พี่ออฟเข้ามา
ฮะ
แฟนคลับพี่เตพี่นิวพี่ออฟพี่กันเขาเข้ามา
อ๋อสวัสดีครับ
เขาเรียกน้ำจิ้มบ๊วย
ฮะ
เรียกน้ำจิ้มบ๊วย
เรื่องมึงอ่ะ
เออเรียกจานปอเปี๊ยะ
อ๋อ
ไวรัลไวรัลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่คนดูเยอะจังอะ
นะ
คนดูเยอะจัง
เอาขี้สงสัยอะสิ
สวัสดีปอเปี๊ยะเออสวัสดีครับมานั่ง
สวัสดีครับ
นั่งกันอยู่คนละที่ผมนั่งนู่น
ใช่ครับ
ไม่วันนี้แต่งหน้าไวจัง
ก็จะโดนตัดค่าตัวสิ
ไอ้เสร็จพอดีเลยสองทุ่มสิบ นะนะทำไมวันนี้เสร็จก่อนนะ
ประจำอยู่แล้ว สวัสดีครับ
นั่งกันอยู่คนละที่เดินมาหาแล้วนะ ไม่ได้ ต้องจุ๊บกันหน้าเวทีครับ
อะไรนะ
เขาบอกจุ๊บจุ๊บแต่จุ๊บหน้าเวทีเดี๋ยว
ผมจับหำกันด้วย
ไม่ใช่ผมแลกลิ้นกันเลียหู
ไอ้แลกลิ้นกับแลกเหรียญเนี่ยเหมือนกันไหมวะ
ไอ้ถ้าแลกเหรียญน่ะมันหยอดตู้
ไม่เชื่อดู
โอ้โห ไม่ได้เลยถ้าเวลาโดนใครจับ
กินน้ำ
ถ้าเวลาโดนใครจับแล้วมันมันจะสะดุดมันไม่ได้
ได้
ไม่ได้เลยใครจับแล้วมันดัง เออส่งให้ก็ไม่เล่น
ถึงว่าข้างบ้านมึงก็โทรมาร้องเรียน
ทำไมอ่ะ
เขาบอกว่าเขาวิ่งอะไรจังจังเลยก็บอกกิ๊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 ก
นั่นแหละทั้งคืนเลย
ใครจับอ่ะ
เมียเมียฉัน ไม่เอานะลบออกเดี๋ยวนี้นะหางตาไม่ชอบ
ทำไมล่ะ
ไม่ชอบ
ดวงละหมื่น
มีมีใครให้ผมเขียนไหมฮะ ดวงละหมื่นเลยเหรอ มีมีใครให้ดวงละหมื่นไหมจะว่าส้นตีน
เฮ้ยไม่ได้เดี๋ยวต้องเป็นดาว
ตั้งกัน
ไม่ใช่ดู
ไม่ได้เลยแล้วคิ้วจ้องจะกระดกอยู่เรื่อยเลย
กระโดดแล้วเหรอ
ไอ้เหี้ย พอยักคิ้วแล้วทำไมตามันโปนอย่างวะ
มันมันดึงขึ้นไปด้วย
ดูที่ไหนวะเมื่อวาน อ๋อก็ดูหน้ากับพี่แอมปะ
ได้โดนไม่ได้จริงๆเหรอ
โอ้ยบอยบอกพี่บอยดูหน้าเลย
เฮ้ย
กับแล้วข้อเท้า
นั่นแหละมันยาวลงไปข้างล่าง
ท่านะครับ เดี๋ยวมาฟังนักร้องฝ่ายชายบ้างครับผู้พิการ
บอกพี่บอยอ่ะบอยดูหน้าเบลเลย หน้า
จับถูกจับถูก
บอย
ไม่ไปไหน
อุ้ยอะไรอ่ะมันไอ้นี่มันตึง
ไม่ใช่มันหื่นไงตอน
เดี๋ยวนะครับ
ตอนไหน
ไอ้เปิดมาพี่แบงค์ตึงลมอ่ะ
เดี๋ยวถ้าพี่น้องไม่เดินมาให้ด้านหน้าเวทีก็เดี๋ยวลูกชายเขานะครับ จะเดินอยู่ด้านล่างนะครับพี่น้อง
นี่ก็ มีโอกาส มีโอกาสอีก
เธอไปหน่อยที่มินมินร้องไปจะได้รู้ว่า
แต่แต่ว่าถ้าเกิดว่าไปคอนเสิร์ตแบบนี้มันไปบ่อยไม่ได้นะ
แต่ว่าจะปาร์ตี้กับเขาผมไปได้ แต่ว่าวันนั้นไม่ไหว
แต่เรา ไม่ไหว ก็ถึงบ้านตีสามกว่าแล้ว ไม่ไหวไม่ไหว
นี่แล้วไม่อยากบอก
ไอ้เหี้ยหน้ามันเหี้ยมอาจารย์ในเวลามันจะยิก
แต่ว่านักร้องเป็นคนใต้
ไอ้เหี้ย เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มคลายแล้ว ปอเปียะชอบมานี่ไงนี่ไงเอาแฟนคลับ พวกแฟนคลับพวกพี่ๆน้องเขามา
ปอเปี๊ยะมึงไง
ก็แฟนคลับพี่พี่ออฟพี่ออฟกันอะไรพวกเนี้ยอ่าเห็นไหม แฟนคลับพี่ออฟพี่กัน
โอ้โหมีแดนเซอร์ด้วย
ไปติดตาม
เขาเล่นอย่างนี้ไหม
โอ้เฉามาแล้วเนี่ย ไปติดตาม ปอเปี๊ยะฮะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณเจ
ช่อง ภาษาไทยดาวตลก น้องเต๋าอโนไทย จะเป็นจะเป็นหนุมานอ่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
จะเป็นหนุมานอ่ะ ไอ้เหี้ยทำไมไม่นี่วะ เนี่ย อ่า แต่ว่าผมผมไปติดตามพวกพี่ๆเขาอ่ะ ผมหาช่องพวกเขาไม่เจอว่ะมันมีหลายช่องเกินอ่ะ
ใคร
ไอ้พวกช่องช่องพี่ พี่ออฟพี่กันพี่เตพี่นิวอะไรเงี้ย ด้อมเบบีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ให้ผมดีดนะครับ
น้องแบงค์น้ำจิ้มไก่
อะไรนะหกโมงเช้าถึงบ่ายสามก็โอเค
อะไรอีกอะโดนเตือนอีกแล้วดูดิ ใจร้ายมากทำไมถึงโดนเตือนอ่ะถ่ายอย่างเงี้ยเหรอ
เพราะว่าอันนี้ป่ะ
นะเยี่ยวไม่ออกอ่ะ
ทำไมอ่ะ
โอ้ยยิกยิกทั้งคืนเลย มีช่องไปคิดยัง
กูจะไปเล่นหน้าเวที กูเจอ
น้ากล้าจับผมก็กล้าเล่น อ่ะจริงๆน้ากล้าจับผม
ถามว่า
พี่คิดพี่คิดพี่คิด
กล้าเล่น
ถามว่าอะไร
เก่งมาก คนพี่คิดเนี่ยโคตรเก่ง
ถามอะไร
ไปคิดอ่ะ
พี่คิดแล้วก็พี่อาร์ม
ไปคิดรุ่นน้องพี่อีก คิดยิบ
กูเรียกเขาพี่
ผมก็เรียกเขาพี่
เขาก็เรียกกูพี่อีกที
เหมือนกัน เขา เขาคิดว่าเราสามสิบกว่าแต่จานจานสามสองพี่เต๋าสามสองผมยี่สิบเก้า
เขานึกว่าเราเด็กกว่าเขา
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ผมอายุ อายุเท่าเขาเลย
ตาสงสารกับลูก
เก่งเก่ง
พี่อาร์มเขาได้เป็นไอ้นี่อะไรนะ
น่าสงสารครับแกมีลูกเล็ก
อะไร perfect
ไอดอล
ไม่ใช่
Perfect Man
perfect man ทำได้ทุกอย่างคิดก็เก่งครับคิดเก่ง แป๊บเดียวเอง
ร้องเพลงอะไรนะ
ร้องเพลงเพราะ
เพราะว่ารักวากด้วยวาก ที่ที่ว่ามึงจะเอามาทำเพลงมึงอะ รักจุงเบยอะใช่ไหม
รักนะตัวเอง รักเขาหรือเปล่า รักเธอ ไม่บอกว่ารักจุง เบ ย เพื่อเพื่ออะไรวะ ไม่วันนั้นเขานั่งดูพี่คิดร้อง แล้วเขาบอกว่า มึงมึงไม่เอารักจุงเบยมาทำเป็นล็อกอะ จะร้องไงอะ
ฮะ
ระแวงรักทำได้ปะ
ระแวงรัก
รักเขาอยู่
รักเขาอยู่เขาไม่รู้ว่ารัก
ไม่เข้าอ่ะไม่เข้าอ่ะ
ตัว แกล้งแบงค์เลย พี่เป้า วันนี้เขาขอเพลงสอนพระราม
เอาวันนี้เล่นเหรอ
เขาขอเพลงสอนพระรามอ่ะแต่ว่า
นะครับมีรางวัลแจกเปล่า
เขาอยากให้ร้องเป็นล็อกอะ
ร้องแบบวาก
วาก และ
แน่นอนวันนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย พระทหาร
ยังไม่ได้ถวายสังฆทาน สนุกสนุกครับ เพราะ
เขาเก่งทุกคนเลย
เขาเก่งมาก โอ้ยโดนเตือนแล้วคนลดเลย
ใช่มันจะถูกจำกัดเอ้ยหายแล้วไม่ใช่เหรอ
ก็ก็ผมกดเข้าไปไงผมกดเข้าไปรับรับทราบแล้วอะแล้วผมก็กดออก
เราเริ่มเลยถึงนะครับ
หมวดสี่อ่ะ
ตอนนี้เหลือนะครับเครื่องมือมีความสุขนะครับ
ขอพิถา คู่จิ้น
นั่งเลยไม่เจ็บไม่จนนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณ
ล็อก
สำหรับรางวัลนะครับที่
ไม่กว่ารถมาดี
ขอ
น้อง
กว่าถึงว่าดิ
คนไลฟ์สดผมงงเลย
ขอพิถา
มอบ
ว่า
คู่จิ้นเบล
ให้กับ
เอาไปเตะ
ผู้
เต่าต้อง
ฟุตซอล
พิการ
เจอออฟกัน
ทำหล่อ
นะครับทางด้าน
สักเรื่อง
ๆทำหล่อๆแล้วเราจะได้มาลัยห้าร้อย
สายตานะครับ
เอาสิ
ไหม ไม่แต่ว่าเราไม่ได้คนเดียว
ก็ต้องขอกราบขอบคุณอย่างสูงเลยนะครับ
ชั้นเชิงแม่งสู้ไม่ได้แล้วนะ
เอาเลย
สำหรับช่วงนี้ศิลปินในทีมงานของเรานะครับ
โลกต่อ ความนิ่งเลยนะ
พร้อมด้วย
แม่งเจอเกมมาเยอะ
ทีมงานปีพาทก็เพิ่งจะ
เอาเลยเอาเลย
เดินทางไปรำถวายมือนะครับให้
บอกพิถา
อะไรเนี่ย
กับหลวงพ่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดนพรัตน์ของเรานะครับ
ไม่รู้อ่ะ
สำหรับพี่น้องมาถึงแล้วนะ
พี่เต
เฮ้ยเรามีตัวกรองด้วยเหรอ
ครับไม่ต้องลังเลใจนะครับ
มีตัวกอง
สำหรับคืนนี้ก็
ตัวกรองถ้ามัน
กรองข้อความมาเหรอ
เป็นคืนสุดท้าย
อ่าแล้วเราก็อนุมัติให้เขาได้
ของงานวัดของเราแล้วนะครับก็ต้องขอ
ไหนอะ
ขอบคุณทุกท่านนะครับ
พี่เอลได้ถ่ายรูปกับพี่กันไหมถ่ายครับลงไปแล้วถ่ายรวมพี่เบล
จองบัตรจองตั๋วเข้าสู่ภายในนะครับ
ไอ้เจโนไม่ได้ถ่ายรูปกับใครเลยแม่งบ้าสุด
เราเกรงใจเขาเนาะ
นี่แหละครับพี่น้อง ก็จะมีคณะกรรมการนะครับ
ผมไม่ได้ถ่ายแค่สองคนเองอะพี่สิงโตกับพี่พี่นิวอะ
พาท่านมานั่งนะครับเก้าอี้เก้าอี้ของเราก็มีหลายราคาด้วยกัน
หาเขาไม่เจอ
สงสัยว่าคืออะไร
ก็ มันจะมีปุ่มอยู่ จะมีปุ่มอยู่
ๆเขินเหรอเออ
กดปุ๊บแล้วดังเลย
เปล่า
นี่คุณสามารถคุณโดนจะโดนเต็ม
โน
นะโทรศัพท์ขึ้นหน่อยหนึ่ง
ไม่ไม่ไม่เขิน
อ่านะนะลองกดดู
ผมผม ผมไม่ค่อยไม่ค่อยได้ถ่ายรูป
พอพอพอมันปล่อยแล้วมันก็หยุด
ถ้าไม่มีคนถ่ายให้ผมไม่ได้ถ่าย
ใช่ อีกอีกนิดนึงใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้โดนเตือน
ใกล้เสร็จแล้ว
เออไม่ได้ถ่ายกับใครเลยวะใช่ ในโทรศัพท์หนูไม่มีเลย รูปตัวเองยังไม่มี
บอกพิถาเลยบอกพิถา เอาเบลเต่าไปเล่นเรื่อง
พิธาแหละแหละ
พิถาพิถาไม่ใช่พิถา ในคอนขำจนปวดท้องเลยขอบคุณครับ
สำหรับช่วงนี้ก็ฟังเสียงเพลงเสียงร้อง
ลอย มันลอยอ่ะ
จากพระเอกผู้นำทีมงานกันไปก่อนนะครับพระเอก
นิว นิวนิว
มันมันนัดกันมันนัดกันอ่ะแต่พอมัน
สอนรามหรือว่าน้องแบงค์ของเรา
เขาเขา
เล่นจริงๆแล้วมันไหล
เหมือนเหมือนเขามีหน้าอกกันเนาะเป็นแบบว่าคนที่แบบว่าหน้าอกกว้างอะ
เท่าที่ผมดูนะ
สำหรับท่านใดสนใจทีมแสดง
เอวแต่เอวไม่มีเลย
พี่นิว
เทเดนทีพัฒหน้าใสน้องน้ำเพชร
พี่นิวจะใหญ่ใหญ่มาก
ใช่หน้าอกกว้าง
พร้อมด้วยปลากระป๋องนิวสตาร์จากบ้านสามบ่อของน้องบิ๊กแล้วก็อยู่ทาง
แล้วก็ พี่เตก็มี พี่เตก็มีพี่เตจะไหล่กว้าง
ฝั่งขวามือฝั่งรถตู้
อกกว้าง
เหมือนเขาเล่นกันนะเนาะ
เลยนะครับติดต่อสอบถามได้นะครับพี่น้อง
เหมือนเขาเล่นกล้าม เล่นเล่นเล่นช่วงหน้าอกอ่ะ
ใช่แต่เอวไม่มีเลย
อืม เอวเอวเล็ก
พี่ออฟเนี่ยไม่มีหน้าอกนะแต่ไหล่กว้างข้างบนใหญ่อะเหมือนแบบใหญ่กว้างเลยแต่ข้างล่างเล็กเพียวเลยอะ
แล้วก็ฝากงานวัดเจริญบุญไว้ด้วยครับคลองสิบนะครับ
เล็กหมดเลยครับ ออฟเล็กทั้งเล็กหมดเลยครับ เห็นตัวใหญ่ๆใช่เห็นตัวใหญ่ๆเล็กหมดเลย
ตำบลสุขใจสามนะครับ
ไม่มีเลยเหรอ
ตอนนี้เก้าอี้ตัวละสามร้อยหรือหลังสามหรือ
<laughs> เล่นได้เลยนะโหอยากเล่นมากเลย
ตัวนะราคาสามร้อย
เอาเลยเลยอะไร
ขอบคุณพี่น้องที่จอง
เอาเลย
ก็ได้
ไว้นะครับจองบัตรจองตั๋วนะครับ
ใส่มาเลยผมพร้อมแล้ว
ศาลาครัวคืนวันที่ห้าเมษายนนะครับ
เอ้ยเขาเป็นงี้จริง พี่กัน
วัดเจริญบุญ
พี่กันตัวเล็กสุดครับ
คลองสิบ
ตัวเหมือนกระรอก ตัวเล็กแค่นี้
โอ้ย เอะแต่เขาก็รอบผมก็หมัดหมาเลย ใส่ชุดเท่ากันเฮ้ยเขาใส่ชุดเราอะเขาเล็กกว่าเราอีกนะเขาหลวมนะ
ไอ้อายุเท่ากูกู ตกใจ
พี่กันนะนะ
เออ
เขาดูแบบเด็กแบบ
เขาเดี๋ยวนี้เขาไม่ได้ทำรายการในนี้แล้วนะไปหลังนักร้องหลังกำแพงนะ
อันนั้น กัน กันตนา เราต้องเลี่ยงไงถ้าเราพูดชื่อตรงเราอาจจะโดนได้เราต้องเลี่ยง
มึงไม่ได้นะอันนั้นกันไอ
เขาตัวเล็ก ตัวเล็กๆแค่นี้
กันเอวนิดเดียว น่าจะเล็กกว่าผมอะเพราะเขาใส่ของผมยังหลวมเลยอะ ผมผมเอวสามสิบ
อ่า ตัวเขาแค่นี้
ไอ้นั่นน่ะ <laughs> หัวใจ
เออ
หัวใจเขาใหญ่มาก
สามแล้วอะ
ผมสามสิบ นี่ผม
ก็แก่เดือนไง
ผมห่างจากจานสามปี เกิดพศอะไร
สามห้า
ใช่สามปีผมเกิดสามแปดผมเกิดพศเดียวกับพี่คิดเลยพี่คิดแซมมี่อายุเท่าผมเลยแต่ว่าพวกเขาจะแก่เดือน
น้องก็ตัวแค่นี้ กันกันตัวแค่นี้
ชุดเขียวไม่ซักครับ ผมจะเก็บไว้ ผมไม่ซัก เพราะน้ำหอมเขาหอมมาก
วันนี้น้องการสามสองใช่เลยเขาบอกว่าเขาสามสอง ก็คือเท่ากัน เข้ากันในไม่กี่เดือน
จะไม่ซักเลยชุดไม่ซักเลย น้ำหอมเขาหอมติดมากเลย
<laughs> หืม
น้ำหอมเขาหอมติดชุดเลย
เช็ค
ใคร
พี่กันอะ ไม่ซักไม่ซัก เนี่ยวันนั้นดูพี่กันใส่เดี๋ยววันนี้ดูผมใส่แล้วกันรูปร่างมันจะผิดกันหน่อย
เอาละครับศิลปินเดินทางกลับมาเรียบร้อย
ผมไปแล้วปะเปี๊ยะ
เราก็จะเริ่มโชว์เริ่มออกแขกเปิดฉากทำการแสดง
บ๊ายบาย
เดี๋ยวผมไปแต่งตัวกันปวดฉี่ด้วย
ทันที ขอบพระคุณนะครับสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านพี่น้องชาววัดนพรัตน์พี่น้องชาวหนองเสือ
เดี๋ยวไปดูไปดู
เกิดวันเดียวกับเรา
ปทุมธานี พี่น้องอีกหลายๆจังหวัดและหลายสถานที่ที่มาร่วมเป็นเกียรติเพื่อรอชมผลงานการแสดง
สามขวบ ครับผมใช่แล้วล่ะ
ของสุดยอดลิเกไทยทีมงานพระเอกซุปเปอร์สตาร์พระเอกปริญญามหาสถิต
วันแรกที่ซ้อม รันทูเขาใส่กลับหัวกับหาง
พระเอกม้าทองคำศรรามน้ำเพชรคืนนี้คืนเดียวเท่านั้นสำหรับทีมงานศรรามนะครับก็กราบขอบพระคุณและกราบนมัสการพระเดชคุณหลวงพ่อและเจ้าอาวาส
เขา <laughs> เอาหัวลง ยิ้มเป็นยิ้มคว่ำ
คณะกรรมการและเจ้าภาพทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ให้เกียรติต่อทีมงานศรรามมาประดับเกียรติในงานของท่านนะครับในค่ำคืนนี้
อย่าใส่อะไรวุ้นเส้น
มีงานครั้งคราวใดอย่าลืมนึกถึงทีมงานศรรามน้ำเพชรอีกสักหนึ่งคณะเรียกง่ายใช้คล่องต้องศรรามน้ำเพชรเอาละครับช่วงนี้พร้อมแล้วก่อนจะเริ่มออกแขกเปิดฉากทำการแสดงทีมงานศรรามน้ำเพชรมีการโชว์อีกหนึ่งชุดในเวทีขอมอบของขวัญให้กับพี่น้องชาววัดนพรัตน์พี่น้องชาวประทุมหนองเสือและบรรดาแฟนคลับของทีมงานศรรามน้ำเพชรทุกท่านจากศิลปินฝ่ายหญิงและฝ่ายชายในทีมงานครับเราขอโชว์ในชุดที่มีชื่อว่า
โนไทยใช่แล้วล่ะ เวทีต่อสู้กับน้องได้เลยนะ
กับแก็บรำเพลินรับชมได้
คือ อออร่ามันมันอยู่ที่อ
ณ
อร่า
โอกาสนี้เชิญครับ
ออร่า อืม ออร่าเขาแล้วก็ความสามารถเขาที่คนยอมรับ ใช่ พี่อาร์มพี่อาร์มเก่งทุกคนเห็นฟังพี่อาร์มร้องไหม เขาร้องแบบว่าร้องแบบลิเกอะ คือคนที่เอาไม่ต้องอะไรคือสมมติว่าเป็นนักร้องลูกทุ่งนะลูกทุ่งแท้ๆเลยที่ใกล้ใกล้กับลิเกมากๆเนี่ย ลูกทุ่งมาร้องลิเกก็ไม่ได้ร้องเป็นลิเกนะ แต่ว่าพี่อาร์มร้องเป็นลิเกได้งงปะงงมาก
เสียงปรบมือต้อนรับศิลปินหญิงไทยสักครั้ง
ต่อให้เป็นนักร้องอะไรก็แล้วแต่มาร้องลิเกตายหมด
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ไม่ใช่ถึงกับตายหมดขนาดนั้นถ้าเกิดเป็นนักร้องที่ ไม่ได้เป็นลิเกแล้วมาร้องลิเกอ่ะ คือมันจะมีสำเนียงแปลกๆอยู่เว้ยแต่ว่าพี่อาร์มเขาร้องลิเกที่เป็นสำเนียงลิเกด้วยก็งงเหมือนกัน อ๋อเพลงไหน เออคนที่เป็นเป็นลิเกใช่ป่ะเขา อ่าไอเด็กสมมุติว่าทำไมลิเกถึงร้องแบบลิเกได้ทำไมถึงร้องก็คือ คือไอ้พวกลิเกมันก็อยู่กับลิเกมาตั้งแต่เด็กนี่แหละ
ทุกพวงมาลัยของท่านผู้ชมทุกพวง จะมีผลต่อ
ซึ่งตอนจะเอาเขาลำมาเออก็ ถ้าเกิดในเวลาไม่กี่วัน คือเขาจะนับเป็นวัน โนจะนับของโนเป็นวันนะคือโนไปซ้อมเขา สองหนึ่ง สองสาม แค่สามครั้ง แต่วันจริงเขาตัดห้าไปอีก ปอเปียะในคอนไม่ได้พูดเลยเอาป้ายไฟมาด้วยหรือเปล่า ป้ายไฟเหรอ ก็ให้เขาอยู่ตรงนั้นครับเดี๋ยว ติดตั้งไว้เลยเผื่อเผื่อโนจะไปอีก เดี๋ยวเผื่อโนจะไป เผื่อมีคนเชิญไปอีก เพราะว่า เหมือนโนเหมือน ป้ายไฟตรงนั้นเหมือนเหมือนเหมือนเป็นทางออกของโนเอง ทางออกของแฟนคลับ ให้เขาตั้งไว้เลยครับ จะได้รู้ว่าเราอยู่ตรงนั้น เสียงคำมุกป้ายไฟเต็มหอ คือ มันไม่ใช่ว่าขำแบบทีเดียวปุ้มอย่างเงี้ยคือมันต้องเห็นก่อนนะถึงจะขำ เราชอบอะไรที่มันเป็นแบบนี้เหมือนกัน ให้คนได้เห็นภาพ
ที่สไปเดอร์แมนเอาไว้บิน เคยเห็นที่สไปเดอร์แมนบินเหรอ มีปีกตรงนี้ขาวๆอ่ะ
หนวดไม่ยาวเหรอ ที่หนวดไม่ยาวเป็นเพราะว่า โกนบ่อยไง บ่อยบ่อยเกิน ออกงานเยอะก็เลยต้องโกนหนวด ในคอนสนุกไหม ก็ มันก็สนุก มันสนุกตรง สนุกกับ เอ่อ กับพวกเขาอ่ะพวกเขาก็สนุกเขาก็ดูสนุกดี คือเหมือนกับแบบว่าเขาก็ มีความตื่นเต้นกันเราก็ ตื่นเต้นแต่ว่าพยายามรีแลกซ์ตัวเอง เพราะว่างานใหญ่เนาะเขาเขาก็รู้ว่าเขาของเขาคืองานใหญ่ เขาก็พยายามรีแลกซ์โดยการแบบว่า ร่วมสนุก เขาก็ทำตัวให้มันสนุกเออใช่ไม่ใช่แบบว่าไปนั่งกดดันไปเครียดไปอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยกูจะทำดีไหมอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยซึ่งเขาก็คงจะมั่นใจว่าเขาก็ซ้อมมา ใน ระดับหนึ่งก็คือจะมั่นใจในโชว์แล้วอะแต่ว่าไม่รู้ว่าจะออกมาดีหรือเปล่า แต่ว่ามันก็ผ่านไปด้วยดีก็ดีครับ คนเก่งไม่เท่าคนซ้อม ผมว่าเขาก็ซ้อมกันเยอะอะมันก็ต้องออกมาดีอยู่แล้ว แต่ว่า ลิเกก็คือซ้อมกันไม่เหมือนเดิมสักวัน เล่นจริงก็ไม่เหมือนเดิมไปอีก ไอ แม่งก็เหมือนที่ผมเล่นกันหน้าเวทีเนี่ยทุกวันน่ะ เนื้อเรื่องไปแบบเดิมแต่ระหว่างเรื่องแม่งไม่เหมือนเดิมไอ้เหี้ย
เสียงปรบมือหน่อยครับ ขอบคุณครับสำหรับเสียงปรบมือที่มอบให้ ขอบคุณความรัก ขอบพระคุณความศรัทธา ขอบพระคุณความเมตตาที่มีต่อทีมงานลิเกรางวัลสยามรัฐอวอร์ด สาขาส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทีมงานของพระเอกซุปเปอร์สตาร์พระเอกปริญญามหาบัณฑิต
อะ
พระเอกม้าทองคำศรรามน้ำเพชรลูกหลานของพระเอก
โอ้โหพอได้แล้ว
โอ้ยยืดยืดยืดมันยืดแล้วไอ้เต๋ายืดมันยืดแล้วมันยืดแล้วอย่า
มนรักเอกลาภ ลูกหลานของนางเอกดวงแก้วลูกท่าเรือ
ยิก
ยินดีรับใช้มิตรรักนักชมลิเกและคณะเจ้าภาพใจพระทั่วประเทศเกิดเป็นคน
กันไกร
ควรมีค่า ยามก้าวหน้า อย่าลืมครูการแสดงเริ่มขึ้นณ
หมุนเป็นเลขแปดอ่ะ
บัดนี้
เฮ้ยหล่อจังเลย ฮ่าฮ่า